สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับตอนที่สองของหัวข้อ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเราจะลองนำบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหากันดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย จำได้ไหมคะในท้ายคลิปที่แล้วค่ะ เราได้ยินคำใหม่มาอยู่คำหนึ่ง นั่นคือคำว่า บทกลับใช่ไหมคะ แล้วเจ้าบทกลับเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราลองมาดูประโยคนี้กันเลยค่ะ ประโยคนี้นะคะบอกว่าถ้าฝนตกแล้วฉันกางร่ม จะเห็นว่าประโยคนี้นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นเหตุและส่วนที่เป็นผลค่ะ สำหรับส่วนที่เป็นเหตุนะคะก็คือฝนตก ส่วนที่เป็นผลก็คือฉันกางร่ม และการที่จะเป็นบทกลับนะคะ ก็คือเป็นการกลับประโยคค่ะ ให้ส่วนเหตุมาเป็นผลและส่วนผลมาเป็นเหตุนะคะ สำหรับประโยคนี้กลับได้ว่ายังไงคะนักเรียน กลับได้เป็น ถ้าฉันกางร่มแล้วฝนตกใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ตอนนี้ส่วนเหตุของเราคืออะไรคะ คือฉันกางร่มใช่ไหมคะ และส่วนผลก็คือฝนตก แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วประโยคที่กลับแล้วเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า นักเรียนคิดว่ายังไงคะ ประโยคนี้เป็นจริงไหม ถ้าฉันกางร่มแล้วฝนตกไหม ก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะ บางทีฉันกางร่มฝนก็อาจจะไม่ได้ตกก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่เป็นการกลับเนี่ยไม่ต้องเป็นจริงเสมอไปก็ได้นะคะ แต่สำหรับทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ เจ้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมีนักคณิตศาสตร์ได้ลองพิสูจน์แล้วนะคะ ก็ทราบได้ว่าเจ้าบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยค่ะเป็นจริงค่ะ และสำหรับเรานะคะ เราก็ได้ลองทำกิจกรรมกันมาแล้ว เราจึงทราบได้ว่าเจ้าบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเป็นจริงค่ะ เราจะมาดูกันว่าเจ้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับเนี่ยเขากลับยังไง แน่นอนว่าในประโยคเนี่ยต้องมีส่วนเหตุและส่วนผลใช่ไหมคะ ตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสส่วนเหตุของเขาคืออะไรคะ ก็คือถ้ามีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มา โดยที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ และกำหนดความยาวด้านมาตามรูปเลยค่ะ ผลที่ได้ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวด้านใช่ไหมคะ ก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเมื่อยกกำลังสองแล้วเนี่ย จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากค่ะ และสำหรับบทกลับของเจ้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก็จะเป็นการกลับเหตุเป็นผลและกลับผลเป็นเหตุค่ะ กลับได้เป็นยังไงคะ นำผลมาเป็นเหตุก็คือ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะคะ ที่มีความยาวด้านดังรูปเลยนะคะ และรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ของความยาวด้านก็คือ ความยาวของด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านที่เหลือค่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ มีรูปมาให้เขาถามว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม ซี โอ วี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เราจะทราบได้ยังไงคะว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม ซี โอ วี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมคะ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเรามีรูปสามเหลี่ยมมาเนี่ยและเรารู้ความยาวด้านด้วย ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านที่ยาวที่สุดนะคะ เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวอีกสองด้านที่เหลือเนี่ย รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เริ่มดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ด้านที่ยาวที่สุดของเราคือด้านอะไรคะ ด้าน โอ วี ใช่ไหมคะ เราก็มาหากำลังสองของ โอ วี กันก่อนเลยค่ะ โอ วี ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ยกกำลังสองค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่เราจะต้องหาต่อมาก็คือกำลังสองของความยาวของด้านที่เหลือมารวมกันค่ะ ด้านสองด้านที่เหลือก็คือ โอ ซี ยกกำลังสองนำมารวมกับ ซี วี ยกกำลังสองนั่นเอง โอ ซี ยกกำลังสองก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองใช่ไหมคะ รวมกับ เจ็ดสิบสอง ยกกำลังสอง ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองได้เป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ รวมอยู่กับ เท่าไหร่คะ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ผลรวมออกมาก็คือ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ โอเคเลยตอนนี้เราหาทั้งสองอย่างมาได้แล้ว ลองมาดูค่ะ ความยาวของด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสอง เท่ากับผลรวมของกำลังสองของความยาวของด้านที่เหลือไหมคะ เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสรุปได้ไหมคะ สรุปได้แล้วเนาะว่าสามเหลี่ยม ซี โอ วี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะให้นักเรียนลองคิดดูค่ะ รูปสามเหลี่ยม เอ อาร์ ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วกด pause เพื่อไปแก้ปัญหาเลยค่ะ และตอนนี้นักเรียนก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าข้อนี้ทำยังไง ตอนนี้เรามีรูปสามเหลี่ยม เอ อาร์ ซี มานะคะ เราจะดูว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เหมือนเดิมค่ะ ขั้นแรกเราต้องนำความยาวของด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะ มายกกำลังสองก่อน ก็คือ เอ อาร์ ค่ะยกกำลังสองได้เป็น ยี่สิบ ยกกำลังสองค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ยกกำลังสอง สี่ร้อยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ นำความยาวของด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วมารวมกัน ในที่นี้ก็คือ อาร์ ซี ยกกำลังสองรวมกับ ซี เอ ยกกำลังสองนะคะ ก็คือเป็น สิบสอง ยกกำลังสองบวกอยู่กับ สิบ ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ สิบสอง ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ ง่ายๆเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ บวกอยู่กับ หนึ่งร้อย ผลรวมคือ สองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เกิดความสัมพันธ์ในลักษณะ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองไหมคะ ไม่เกิดนะคะ พอไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม เอ อาร์ ซี เนี่ยไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ข้อนี้ ไม่เป็น เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ยากขึ้นอีกนิดนึง สองดาวนะคะ ข้อนี้ เขาถามว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม จี อี โอ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่หรือเปล่า จี อี โอ คือรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม ถ้าพร้อมแล้วกด pause เพื่อไปแก้ปัญหาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นักเรียนก็แก้ปัญหาข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าข้อนี้ทำยังไง ขั้นแรกนะคะ การที่เราจะดูว่าเจ้าสามเหลี่ยม จี อี โอ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เราต้องรู้ความยาวของด้านทั้งสามเลยนะคะ ของเจ้ารูปสามเหลี่ยม จี อี โอ ซะก่อน แต่ตอนนี้เราทราบความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม จี อี โอ หรือยังคะ ยังไม่ทราบเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราทราบมาเพียงด้านเดียวเท่านั้นก็คือด้าน อี โอ นั่นเอง ด้าน อี โอ ยาวกี่หน่วยคะ ยี่สิบห้า หน่วยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องตามหาก็คือความยาวของด้าน จี อี และความยาวของด้าน จี โอ นะคะ ไปดูทีละด้านเลยค่ะ เอาด้าน จี โอ ก่อนละกัน ด้าน จี โอ นะคะ ครูจะชวนนักเรียนสังเกตรูปนี้นะคะ เจ้ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเล็กนี้นะคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก จี เอ็ม โอ สังเกตไหมคะว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม จี เอ็ม โอ เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาความยาวของด้าน จี โอ ได้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมคะ เริ่มกันเลยค่ะ ความสัมพันธ์มา จี โอ ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ จี เอ็ม ยกกำลังสองบวกอยู่กับ เอ็ม โอ ยกกำลังสองใช่ไหมคะ จี เอ็ม ก็คือ สิบสอง ยกกำลังสองค่ะ บวกอยู่กับ สิบหก ยกกำลังสอง ไปเร็วๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยบวกกันแล้วได้เป็น สี่ร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นด้าน จี โอ ยาวเท่าไหร่คะ สี่ร้อย นี่คือ จี โอ ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้น จี โอ เฉยๆจะเหลือ ยี่สิบ ค่ะ ได้ จี โอ มาแล้วนะคะ เป็น ยี่สิบ อ่ะ ใส่ไว้ก่อน อีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่รู้ค่ะ ด้าน จี อี ด้าน จี อี ลองดูที่รูปสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ รูปสามเหลี่ยม จี อี เอ็ม รูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เนื่องจากมุม M นะคะ มุม M ที่เป็นมุม จี เอ็ม โอ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเส้น อี โอ เนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรง ซึ่งทำให้เกิดมุมตรงใช่ไหมคะ เราจึงได้ไปด้วยว่ามุม จี เอ็ม อี ก็จะเป็นมุมฉากด้วยนะคะ ฝั่งนี้ คราวนี้เราก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลยค่ะ หาความยาวของด้าน จี อี จี อี ยกกำลังสองจะเท่ากับ อี เอ็ม ยกกำลังสองบวกกับ เอ็ม จี ยกกำลังสองนะคะ อี เอ็ม เท่าไหร่คะ เก้า ใช่ไหมคะ เป็น เก้ากำลังสอง บวกอยู่กับ สิบสอง ยกกำลังสองนะคะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นความยาวของด้าน จี อี อะไรเอ่ย คูณกับตัวมันเองเราได้ สองร้อยยี่สิบห้า คะ สิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็ได้ด้าน จี อี มาเพิ่มอีกด้านหนึ่งแล้วคือ สิบห้า คราวนี้ค่ะ เราก็รู้ความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม จี อี โอ แล้วนะคะ เราก็จะมาดูแล้วล่ะ ว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม จี อี โอ เนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า ขอลากแบ่งเลยนะคะ ตอนนี้ด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยม จี อี โอ ด้านไหนคะ ด้าน อี โอ ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มเลย เริ่มที่ อี โอ นั่นแหละ อี โอ ยกกำลังสองคือ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง ได้เป็นเท่าไหร่คะ หกร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ต่อมาค่ะ อีกสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วมารวมกัน ได้ยังไงคะ จี อี ยกกำลังสองบวกอยู่กับ จี โอ ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ได้เป็นเท่าไหร่คะ จี อี ก็คือ สิบห้า ยกกำลังสองบวกอยู่กับ ยี่สิบ ยกกำลังสองนะคะ ผลรวมของเขาก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้น เกิดไหมคะ เกิดความสัมพันธ์ดังกล่าวไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วนะคะว่าความยาวของด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านที่เหลือเลยนะคะ เราจึงสรุปได้ว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม จี อี โอ นี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ เราลองมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยที่มีความยาวด้านก็คือยาว A ยาว B ยาว C ด้านที่ยาว C เนี่ยเป็นด้านที่ยาวที่สุด และรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะทำให้เกิดความสัมพันธ์ก็คือ C ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ A ยกกำลังสองบวกด้วย B ยกกำลังสอง และเมื่อไหร่ที่เกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะคะ เจ้ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ